ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ดิฉันภูมิใจกับสถานศึกษาแห่งนี้มาก จากเดิมเป็นเด็กที่ไม่ภาษีภาษา ไม่รู้ว่าจบป.6 แล้วจะเรียนต่อ หรือจะเดินไปทางไหนดี จนวันหนึ่งมีผู้มาแนะนำให้มาเรียนที่มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด ดิฉันจึงได้ค้นพบตัวเองว่า รักและชอบเรียนอะไร ทำให้วางแผนอนาคตได้ค่ะ จากความภาคภูมิใจนี้จึงขอนำพาทุกท่านไปพบกับต้นกำเนิดแห่งมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ดค่ะ
วิทยาเขตร้อยเอ็ดเป็นเขตการศึกษาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ ขออนุมัติจัดตั้งโดยพระราชธรรมานุวัตรขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระประภัสรมุนี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุตและพระธรรมธิติยานขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชสารสุธีเมื่อปีพุทธศักราช 2535 และต่อมาได้รับอนุมัติให้จัดตั้งเป็นวิทยาเขตชื่อ วิทยาเขตร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 เดิมมีที่ทำการชั่วคราวอยู่ที่วัดเหนือ และในช่วงปีพุทธศักราช 2537 นี้ พระเทพวิสุทธิมงคล หลวงปู่ศรีมหาวีโร ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดประชาคมวนาราม วัดป่ากุง ได้มาเห็นสภาพอาคารเรียนและห้องเรียนที่วัดเหนือ คับแคบ แออัด ไม่เพียงพอ และไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอน จึงได้อนุญาตและทำสัญญายินยอมให้ใช้ที่ดิน เนื้อที่101 ไร่ 98 ตารางวา ซึ่งสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญสุวัฒโน ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระศาสนโสพล เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตเป็นองค์รับมอบ ที่วัดบ้านเหล่าสมบูรณ์ วัดศรีทองไพบูลย์วรารามในปัจจุบัน ให้กับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด เข้าไปทำประโยชน์ใช้สอย จัดการศาสนศึกษาแก่พระภิกษุ สามเณร และคฤหัสถ์ทั่วไป พร้อมทั้งให้อำนาจจัดการเกี่ยวกับการใช้ที่ดิน ถมดิน ปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆ และให้เป็นที่ตั้งถาวรของวิทยาเขตร้อยเอ็ดในปัจจุบัน
สัญลักษณ์ของการเริ่มต้น ความเจริญรุ่งเรือง ความสว่างไสวและปัญญาอันกล้าแกร่งสาที่จุดประกายแห่งปัญญา และนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับผู้แสวงหาความรู้อย่างจริงจัง ปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐที่มีค่าเล่าเรียนที่สมเหตุสมผล และมีการบริหารงานโดยสภามหาวิทยาลัยเป็นองค์กรสูงสุด มีอำนาจและหน้าที่ควบคุมดูแลกิจการทั่วไปของมหาวิทยาลัย มีอธิการบดีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด รับผิดชอบการบริหารงานของมหาวิทยาลัยในการดำเนินงานทัดเทียมกับมหาวิทยาลัยอื่นๆ
นอกจากนี้ยังมีแหล่งศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกมากมาย ห้องสมุด คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูงมากค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ดค่ะ
ผมดาบตำรวจทวีศักดิ์ขันแก้วตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด หรือที่รู้จักกันในนามนักจัดรายการวิทยุและเคเบิลทีวีแรมโบ้โซข่าว เป็นศิษย์เก่าอดีตศิษย์เก่ามมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดรุ่นแรกครับหลังจากที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดแล้ว หลังจากที่จบปริญญาตรีแล้วผมว่าต้องนำความรู้มาใช้เกิดประโยชน์และต้องเรียนสูงกว่านี้ ก็เลยมีการเรียนต่อครับไม่ได้เลือกมหาวิทยาลัยอื่นเลยเรียนต่อในระดับปริญญาโทแล้วก็จบที่นี่อีกต่างหากนะครับแล้วก็ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับเป็นมหาวิทยาลัยที่ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งคุณธรรม คณาจารย์ก็ให้ความรักความเมตตาติดตามถึงบ้านถ้าใครมีปัญหาก็ให้ความช่วยเหลือทุกๆด้านทางมหาวิทยาลัยนี่คือความภาคภูมิใจของเราที่ท่านอาจารย์เอื้อเฟื้อครับ มหาวิทยาลัยแห่งนี้อยู่ใกล้บ้านค่าเทอมถูกกว่ามหาวิทยาลัยอื่นขอย้ำนะครับว่า สิ่งที่เราได้นอกจากได้ความรู้เรายังได้คุณธรรมกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันอีกด้วย ผมขอฝากนะครับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ขอฝากให้เป็นมหาวิทยาลัยในดวงใจของท่านเหมือนมหาวิทยาลัยแห่งนี้อยู่ในใจของผมด้วยครับ
แล้วมาพบกันที่มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ดนะคะ